สวัสดีครับ วันนี้จะขอนำเสนอพรีวิวหลักสูตรการใช้หมวก หก ใบให้เกิดประโยชน์ครับ Six Thinking Hat ครับ ตัวหมวก หก ใบนี้นะครับเป็นหลักการที่ Edward de Bono นะครับนำมาใช้ในการทำให้คนได้ทำกิจกรรมร่วมกัน ในการมองมุมมองที่มีความหลากหลาย หมวกก็เปรียบเสมือนกับกรอบความคิดของแต่ละบุคคล แน่นอนครับกรอบความคิดของแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่การที่ใช้หมวกทดแทนกรอบความคิดนั้นจะทำให้การใช้หมวกมีทิศทางที่ชัดเจนครับ เพราะหมวกแต่ละใบบ่งบอกถึงคุณลักษณะของบุคคลนั้นๆที่แตกต่างกันไป ก็จะทำให้การใช้หมวกเป็นประโยชน์ต่อการวิเคราะห์สื่อสารหรือร่วมกันแก้ปัญหาได้นะครับ การใช้หมวกถ้าใช้ได้สอดคล้องเหมาะสม ก็จะทำให้เกิดประโยชน์ในเรื่องของการทำงานเป็นทีม และช่วยกันครับ ความหมายคือความคิดที่แตกต่างก็คือหมวกแต่ละใบที่เป็นความคิดที่แตกต่าง สามารถมาช่วยกันสร้างผลลัพธ์ที่ดีขึ้นมาได้ครับ ในเนื้อหาหลักสูตรก็จะทำให้เราเข้าใจหลักการของหมวกแต่ละใบนะครับ ทิศทางที่หมวกแต่ละใบนั้นให้ความสำคัญ เช่น หมวกสีขาวให้ความสำคัญเรื่องของข้อมูลข้อเท็จจริงนะครับ หมวกสีเขียวให้ความสำคัญเรื่องของโอเคความคิดนอกกรอบนะครับ หมวกสีเหลืองเป็นเรื่องของ positive thinking เป็นความคิดเชิงบวก หมวกสีแดงเป็นเรื่องของ feeling ที่อยากจะแสดงออก หมวกสีดำเป็นหมวกที่ใช้ในเรื่องของการลดความเสี่ยง เป็นหมวกที่คอยทัก หมวกสีน้ำเงินเป็นหมวกที่ wrap up เป็นหมวกสรุป เป็นหมวก conclusion นะครับ งั้นหากเราเรียนรู้หมวกแต่ละใบอย่างชัดเจน ก็เปรียบเสมือนกับการที่เราเดินแล้วเราเห็นบ้านรอบด้านครับ ไม่ได้เห็นเฉพาะมุมใดมุมหนึ่ง ดังนั้นเทคนิคในการใช้หมวกในหลักสูตรนั้นก็จะทำให้เราเกิดความเข้าใจมากขึ้นว่า โอเค เราจะสามารถใช้หมวกในแต่ละสถานการณ์หรือจุดประสงค์ต่างๆกันได้อย่างไรนะครับ เราอาจจะใช้หมวกใบเดียวกับทุกคนที่ช่วยกันแสดงความคิดเห็นผ่านหมวกใบนั้น หรือให้แต่ละคนในทีมของเราใส่หมวกคนละใบ ก็จะทำให้เรายอมรับความคิดที่แตกต่างได้ เพราะเขากำลังพูดผ่านหมวก ไม่ใช่ความเป็นตัวตนของเขาครับ เทคนิคการใช้หมวก หก ใบจะเกิดประโยชน์มาก เพราะจะทำให้เรายอมรับความคิดที่แตกต่างในการทำงานเป็นทีมได้มากขึ้นครับ จริงๆแล้วธรรมชาติมนุษย์มีกรอบความคิดที่แตกต่างกันอยู่แล้ว แต่หากเราไม่ใช้หมวกเป็นเครื่องมือในการระดมสมอง ในการแก้ปัญหาร่วมกัน หรือในการสื่อสาร เราอาจจะรู้สึกขัดแย้งซึ่งกันและกันเกิดคอนฟ lict แต่จริงๆแล้วพอเราใช้หมวกปุ๊บจะกลายเป็นกิจกรรมซึ่งเราสนุก เพราะว่ามีความคิดที่หลากหลายทำให้เราเก็บข้อมูลกับความคิดเหล่านั้นมาได้มากขึ้นครับ ลองดูครับ เนื้อหาของหลักสูตรออนไลน์นี้จะทำให้เราเข้าใจเทคนิคการใช้หมวก เข้าใจคุณลักษณะของหมวก และนำประโยชน์ของการใช้หมวกผ่านกิจกรรมต่างๆ สร้างผลลัพธ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแก้ปัญหาบรรลุเป้าหมาย การทำงานเป็นทีม และการสื่อสารได้อย่างแน่นอนครับ ที่เหลือคงแล้วแต่แต่ละท่านครับ ว่าจะนำหมวกหกใบนี้ไปประยุกต์ใช้กับเรื่องอะไร ที่เป็นสถานการณ์ของแต่ละท่าน และทีมของท่านครับ หวังว่าเนื้อหาหลักสูตรน่าจะเป็นที่สนใจสำหรับท่าน สามารถเข้าเรียนที่ออนไลน์ได้เลยครับ ขอบคุณครับ